ตกใจมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็พบมาเยอะนะคะว่าหลายครอบครัวก็มีแบบนี้นี่มาเกิดกับครอบครัวเราเองตอนแรกรับไม่ได้นะคะแล้วก็ ยังทำใจไม่ได้ครั้งแรกก็สังเกตดูนะคะแล้วก็พอช่วงหลังๆก็เลยเรียกมาคุยด้วยตัวเองนะคะได้ถามกันถึงมาทราบ หลังจากนั้นเราก็ พยายามที่จะคุยกับเขานะคะว่า ต่อไปนี้จะเป็นอยู่ยังไงนะคะ คือจริงๆแล้วนะคะ ลูกเป็นอย่างนี้นะคะ ครั้งแรกอย่างที่เรียนให้ทราบว่ารับไม่ได้แต่ถ้าเขาเป็นคนดีนะคะแล้วก็สามารถปฏิบัติหน้าที่อะไรต่างๆได้เป็นปกติ เราก็คงต้องปล่อยผ่านนะคะเพราะว่าเราคงไปทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะคะ
ค่ะน้ำแข็งก็อยากจะให้คุณแม่ไม่เป็นห่วงนะคะแล้วก็น้ำแข็งสามารถเอาตัวรอดในสังคมได้แล้วก็เป็นเหมือน เพศอื่นๆ ก็คือขอให้ยอมรับณจุดๆนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะวันแม่ปีนี้น้ำแข็งก็อยากจะพาคุณแม่มาให้ทางโรงพยาบาลเลอลักษณ์เป็นผู้ดูแลความงามให้อยู่คู่กับคุณแม่ไปนานๆน้ำแข็งรักคุณแม่ค่ะ